สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีทางด้านโอ๊คพานทองแท้ชินวัตรลูกชายของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่หนีคดีทุจริตอยู่ต่างประเทศได้ทวิตข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ว่าเหลือเชื่อที่ลุงตู่ไม่รู้ไม่เห็นว่ามีห้องเย็นกักตุนเนื้อหมูหลายแสนกิโลแถมยังแนะให้คนไทยนั้นไปกินเนื้ออื่นจนคุณพ่อผมต้อง work from Dubai โดยพูดชี้เป้าในคลับเฮาส์จึงได้มีการบุกไปตรวจสอบและอายัดเนื้อหมูที่กักตุนไว้กว่า สองแสนโลคราวหน้าบริหารประเทศมีปัญหาปรึกษาโทนี่นะลุง นายเสกสกลก็บอกว่ากรณีการเข้าดำเนินการเข้าตรวจสอบห้องเย็นนั้นเป็นผลจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เรียกทางด้านอธิบดีกรมปศุสัตว์เข้าพบตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อกำชับการแก้ไขปัญหาของราคาหมูแพงทั้งระบบระหว่างทางด้านกรมปศุสัตว์แล้วก็ทางด้านกรมการค้าภายในของกระทรวงพาณิชย์หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เร่งดำเนินการในการตรวจสอบจนพบว่ามีการกักตุนเนื้อหมูส่วนพ่อของโอ๊คที่โอ๊คบอกว่าเป็นผู้ชี้เป้านั้นพูดเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนั้นอยากจะถามว่าตกลงแล้วใครกันแน่ที่เดินหน้าแก้ปัญหานี้ใครกันแน่นั่งเคลมผลงานของรัฐบาลนั่งเคลมผลงานของพลเอกประยุทธ์อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ฉกฉวยทุกอย่างเพื่อเล่นการเมืองอยู่ตลอดเวลาโอ๊คเคยรู้ไหมว่าพ่อโอ๊คเป็นบุคคลที่น่ารังเกียจมากที่สุดเพราะอะไรเพราะพ่อโอ๊คเป็นคนที่เห็นแก่ตัว เห็นแก่พวกพ้องสามารถที่จะอ้างทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของตัวเองและพวกพ้องอยู่ตลอดเวลาแม้ว่าการอ้างนั้นจะต้องทำร้ายใครไปกี่คนแต่พ่อโอ๊คไม่เคยสนใจที่ผ่านมาโอ๊คลองหันกลับไปมองบ้างว่าพ่อโอ๊คทำร้ายใครเอาไว้บ้างจนเขาเหล่านั้นที่เคยรับใช้พ่อโอ๊คต้องบาดเจ็บล้มตายติดคุกติดตารางและพ่อโอ๊คเคยสนใจใยดีคนเหล่านั้นบ้างไหม นายเสกสกลยังกล่าวต่อนะครับบอกว่าวันนี้นายทักษิณกำลังกลายเป็นอดีตนายกที่ถูกลืมไปเรื่อยๆสิ่งที่ทำได้ก็พยายามหาแสงให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลาแม้ว่าคนเขาจะรู้กันไปทั่วว่าที่ผ่านมานายทักษิณไม่เคยได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับสังคมไทยเลยแต่เขายังกล้าที่จะเคลมทุกเรื่องว่าเป็นผลงานของตัวเองถ้านายทักษิณเก่งจริงก็ลองช่วยยกผลงานที่เป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนมาให้ดูสักสามเรื่องได้ไหมว่าตอนสมัยเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเคยทำผลงานอะไรเอาไว้ให้คนไทยตนเชื่อว่าคนไทยไม่รู้เสียด้วยซ้ำว่านายทักษิณเคยทำประโยชน์ใดให้กับประเทศ ให้กับประเทศแต่คนไทยจำได้ขึ้นใจว่านายทักษิณและน้องสาวหนีคดีทุจริตไปอยู่ต่างประเทศอันนี้แหละคือผลงานชิ้นโบแดงของนายทักษิณ ดังนั้นเวลานี้นายทักษิณไม่มีความชอบธรรมใดๆที่จะมาอ้างโน่นนี่หรือจะมาเคลมผลงานของรัฐบาลและผลงานของพลเอกประยุทธ์ที่มุ่งจะแก้ปัญหาต่างๆให้กับประชาชนอยู่ตลอดเวลาไม่สนใจเรื่องการเมืองเสียงที่นายทักษิณพูดมาทุกอาทิตย์นั้นกลายเป็นเสียงที่หาประโยชน์ใดไม่ได้เพราะเป็นเสียงที่รัฐบาล ทำไปก่อนหน้าแล้วทั้งสิ้นนายทักษิณจึงค่อยมาพูดตามหลังแล้วก็เคลมผลงานแบบไร้ยางอาย นายเสกสกลยังบอกต่อนะบอกว่าขอร้องเถอะเลิกหาแสงแล้วก็หันหน้าหาธรรมะเสียบ้างอายุก็มากแล้วหยุดพูดบ้างก็ได้เพราะที่พูดมาก็เหมือนตาแก่พร่ำเพ้อหาประโยชน์ใดไม่ได้เลยดังนั้นการหยุดพูดจะเป็นการช่วยประเทศได้อีกทางหนึ่งนี่แหละครับทางด้านดรเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนั้นฟาดกลับไปยังนายทักษิณชินวัตรนะครับแล้วก็ไม่ใช่ฟาดแค่นายทักษิณฟาดไปถึงลูกชายโอ๊คพานทองแท้ชินวัตรด้วยครับ